ที่ผมจะพูดอีกอันดับหนึ่งก็คือเรื่องแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ทำให้เกิดตับอักเสบได้อย่างไร เขาบอกว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้เอนไซม์ เรามีเอนไซม์ที่ย่อยแอลกอฮอล์แล้วแอลกอฮอล์เอนไซม์ย่อยแอลกอฮอล์มันจะมีสารที่เป็นพิษนะครับเข้าไปสู่ตับเพราะตับเป็นที่เกาะสารพิษเนาะเป็นที่แบบทำลายสารพิษ ก็ทำให้ตับอักเสบไป จริงๆมันมีคำถามว่า ต้องกินเท่าไหร่นะถึงจะเป็นตับอักเสบ กินแค่นี้พอไหมหรือต้องกินกี่ปี อันดับที่1นะปกติมีการศึกษาทั่วประเทศหรือทั่วโลกแล้วเรียบร้อยว่าถ้าคนมีโรคตับอยู่แล้วเขาจะคิดเป็น drink นะครับเป็น drink 1 drink เนี่ยก็คือไวน์1แก้วนะ ตัวเบียร์เนี่ย1กระป๋องแล้วก็ถ้าเป็นวิสกี้เนี่ยก็คือ2ฝา 2ฝาจะเท่ากับ1 drink แล้วก็ต้องระวังว่าตัว drink ต่างๆนานาเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรได้บ้างเช่นถ้าสมมติว่า คนไทยไม่ใช่คนไทยคนที่มีโรคตับอยู่นิดๆหน่อยๆเช่นมีไขมันเกาะตับเป็นตับอักเสบ B ตับอักเสบ C อยู่แล้วเนี่ยเราควรกินแค่เป็นแบ่งเป็นเพศอีกนะเพศชายสัปดาห์ละ maximum สุดได้21 drink 21 drink นะครับ เพศหญิง14 drink อันนี้คือเป็นการแบบโอเค safe อันนี้เขาว่า safe แล้วนะแต่ว่าถ้าตับเราเยินแบบเป็นแบบตับแข็งแล้วเราก็ต้องห้ามแหละครับแต่ถ้ามีนิดๆหน่อยๆเราต้องเข้าสู่สังคมอะไรเงี้ยเราก็ต้องทานก็ทานอย่าทานมากทานประมาณนี้ แล้วก็ ส่วน ในทั่วๆไปเนี่ยต้องกินกี่ปีเขาว่าโดยทั่วไปกินนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ไม่เกิดภาวะพวกนั้นยกเว้นหนึ่งมีโรคตับอยู่ก่อนหรือเรากินอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาทั้งหมด10ปีเมื่อ10ปีขึ้นไปปุ๊บโอกาสที่เราจะเกิดภาวะตับแข็งสูงขึ้นนะครับแล้วก็เกิดภาวะตับอักเสบบีเกิดตับอักเสบจากแอลกอฮอล์สูงขึ้นซึ่งมันน่ากลัวมากพอสมควรผมมีเคสนะ จริงๆก็ขออนุญาต กล่าวอ้างถึงเคสนิดนึงว่าจริงๆเขาทำงานแล้วก็ตอนเย็นเขาก็ไป drink นี่แหละครับทุกวันทุกวันเลยไป drink เป็นเบียร์ก็ 3-4 ขวด 3-4 ขวดก็คิดว่าไม่มีอะไรอายุแค่แบบ30กว่าๆแต่เขา drink ตั้งแต่อายุ20เนาะ แล้วก็มาเจอผมด้วยตัวเหลืองตาเหลืองกินอะไรไม่ได้อ้วกตลอดตรวจร่างกายก็ตับโตมีลักษณะของ ตัวแบบตัวเขาเรียกมีจุดๆที่หน้าอกบอกว่ากินแอลกอฮอล์เยอะ พวกนี้ เคสพวกนี้จะหวุดหวิดแบบ อัตราการตายสูงมาก ถ้า admit นอนโรงพยาบาลไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ยาทุกอย่างดีที่สุดแล้วนะเราคิดว่าดีที่สุดแล้วนะอัตราการตายเขายัง 50-50 เลย ถ้าใครรอดก็ถือว่าเป็นโชคดีไป ถ้าใครไม่รอดก็ต้องยอมรับเพราะว่าเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง สิ่งที่ดีที่สุดคือเรากินให้น้อยลงหรือให้หยุด แต่มันก็ยากผมเข้าใจว่าจริงๆมันก็ยากในการแบบเข้าสู่สังคมแล้วสมมติว่ากินแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์กับกินทุกวันอันไหนแย่กว่ากันจริงๆกินโหลดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแย่กว่าเพราะว่าเมื่อเรากินเยอะๆในช่วงนั้นแล้วก็มีช่วงแบบไม่มีตัวแอลกอฮอล์เลยแอลกอฮอล์ที่โหลดขึ้นจะทำให้ตับอักเสบเยอะขึ้นแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนสูงขึ้น ก็เลือกเอาละกันว่าถ้าจำเป็นต้องกินให้กินยังไงนะครับก็ส่วนแอลกอฮอล์ ที่ทำให้เกิดภาวะ ส่วนใหญ่ก็เป็นตับแข็งเราพบบ่อยมากยิ่งมีตับ B ตับ C คู่ด้วยแล้วเนี่ย เป็นตับแข็งได้อย่างสูงเลยหรือมีไขมันเกาะตับร่วมด้วย แอลกอฮอล์อย่างเดียวซ้ำและแล้วก็มีไขมันเกาะตับจากภาวะอื่นๆด้วย ก็ยิ่งแย่ใหญ่อันนี้ก็ ต้องพิจารณากันว่าจะต้องหยุดหรือควบคุมอะไรบ้างนะครับ